อันนี้เขาพอ สามดอกโอ้ยงามสั่ง งาม งามแห้ง ปลูกแดงใหญ่ อืม เริ่มต้นอันนี้แล้วแหละไปแล้วแหละ ลักษณะ แต่แต่สิมานมือหนา
ก็ มีหลายท่านหลายคนที่เพิ่นหมานอยู่ ก็เป็นช่วง
แล้วก็พยายามหาอยู่มัน
เป็นช่วงเริ่มต้นครับ
ค่ะ ไต่เห็ดเก็บเห็ด
สวัสดีครับ
แต่เสาแต่เสี่ยว
ไข่เขียวครับ
ขาว เขียวขาวรวมกัน
ส่วนมากจะเป็นดอกตูมแล้วพี่น้อง มืดอยู่ ยังไม่แจ้งเลย
ขอบคุณทุกความรักความห่วงใยเด้อค่ะคุณป้าคุณแม่ที่นี่ให้สาวเจย มาไต่เฮ็ดกลางค่ำกลางคืน ที่อ่านอันนี้ อ่านสัตว์มีพิษ ตีเอาเสียมตี สามดอก เอาเสียมตีแล้วก็คอยย่างไปนะ <laughs> จะได้ได้ ปานนั้นกับบ่ทันได้นี่ คนมาไต่ตั้งอันนี้ตั้งหลายคน
คือการหาเห็ดซุมื้อนี้นี่
มัน
มันมันมันบ่แม่นฟีลเดิมครับ
เปลี่ยน มันเปลี่ยนแปลง เอาเอียงมาหลายเลย โอ้ย ไก่เขียวบาง ขาวเด้ขาวขาวขาวเขียว
ตูมงามครับพี่น้อง ไข่ขาวครับ
เห็นเห็ดปวกสองดอกค่ะพี่น้องเห็ดปวกแดง อืม โอ้ยอ้วนตุลุเลย ขาสั่น โอ้ย ออกน้อยแท้ เนาะ
ออกสำนีแล้วออกส่งไทยซื้อเนาะ
อืม
ออกปิดไทยปีครับ สำหรับเห็ดปวกแดงครับเห็ดปวกขาวปวกแดงครับดอกบาน เก็บเห็ดอยู่ เห็ดปวกเอาดอกตูมก็มีหลายอยู่ตัวละ นี่ครับ
อันนี้เขาพอ สามดอกโอ้ยงามสั่ง งาม งามหือ ปวกแดงใหญ่ โอ้ขาบ่ยาว บ่แม่นขี้ดินทราย งามเนาะขา
ปลาอะไรที่เป็นดินทรายเห็ดก็สิ ดอกงาม
ขายาว
ขายาวครับ
นี่ก็งามคือกันแต่ขาบ่ยาว นี่ นี่หวาน
บ่ฮู้คือกัน
หวานได้นี่ หวาน
มันเป็นหวานชนิดหนึ่งนี่แหละพี่น้องต้องเป็นสมุนไพรสักอย่างสักอย่างนี่แหละ เอาท่านใดหูจักครับนี่ต้นใหญ่เพิ่น ใบคล้ายๆ
สูงบ่นี่
บ่
ไอ้ไข่ขิงกับไส้ ไปถามตาโดดสิหูบน คนเฒ่าสมัยเก่าแห่งแต่บ่หูของป่าเด้ ไปเบิ่งต้น ไปสอบถามคนเฒ่าสิหูบ่ นี่ มันหอม
เอา คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องท่านใดรู้จัก เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดปวกด้วยนี่
อิหยัง บ่แม่นเฮ็ดละโงกหินหรือว่าเฮ็ดอันนี้ ที่ขี้ไก่เลือดดำโอ้อุ้ยมันเป็นเห็ดเพื่อง เป็นลักษณะเห็ดเพื่องเลยเกิดอยู่นั่นมันโอ้ย
เอาไง
เห็ดเบื่อเลย เพื่องหรือบ่เพื่อง เห็ดเพื่องเนาะ
แม่นนี่เป็นไข่ของเพิ่นคือกัน
เอ้ยก็เห็ดเพื่อง
แม่นครับนี่ เป็นอันหุ่ม
ปัญหาแต่ละมือแต่ละเวน
เอา ความรู้ใหม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ของดีค่ะพี่น้องเฮ็ดปวกอีหยังบุญ นี่
พริกนี่แหละ
นี่
หัวสีน้ำตาลนี่
สีดำเฮ็ดปวกสีหัวดำ เดี๋ยวก่อนเปิดได้ไหมนะนะนะก็สิหลายสิหน่อยน่ะ
นี่ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหาก่อนครับมีอยู่
น้ำบักเล็บแมว น้ำบักเล็บแมวอุ้ย
เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อน
อืม เริ่มต้นอันนี้แล้วแหละไปแล้วแหละ เอาขึ้นมา
ก็
ไก่สิมันมือหนา
มีหลายท่านหลายคนที่เพิ่นหมานอยู่
อืม
ก็เป็นช่วง
ก็พยายามหาอยู่มัน
เป็นช่วงเริ่มต้นครับ
แนวใดค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดปวกไฟ เห็ดปวกน้ำแกง น้อยๆหัวเมโพให้จังไดบุ เห็ดกระตาใหม่ โอ้ยขออุ้มเห็ดแดง เอิ่นเห็ดมันมากหน่อยบ่เนี่ย เออ เออยุ่งอุ้ยครบหน้าครบแก้มสวยไว้สั่งมัน ปล่อยผ่านก็เสียดายคือกินเป็นอยู่ ยากันยุงก็เอาบ่อยู่ สุดยอดอีหลี ยุงจังไดจังหูมึนตายเอาเถอะ ตายตาย
ยุงกับคนนี่เป็นศัตรูกันเด้อพี่น้อง
ห่วย
เพราะว่ายุงนี่ต้อง ดำรงชีวิตด้วยการกินเลือด
ก็ข่วยหมู่นั่นแหละ ก็งัว อืม จะได้ เห็ดโซว ออกเป็นอุ่มเลยนี่ บ่คือ จุ่มเห็ดปวกไผ่ โอ้จะเหม็นมันสวบขา แจ้งออกมามาขุดอีโปมเด้อค่ะพี่น้องมาขุดอีโปมตามออเดอร์เพิ่นนี่ ตามออเดอร์ของพี่เล็ก อัน เพิ่นสั่งตั้งแต่โดนๆล่ะ ตัวนี้เปรี้ยวมันหรือบ่เนี่ย เพราะว่าอีโปมลงหูละสองล่ะ แม่นบ่ ดินก็ลงๆเบิ่งสิหูละสองหูละสาม ดินก็โลมดี สิเลิกปานใดนั่นพอแล้ว
ตัวน้อยก็ตอนขุดเที่ยวแรกเนาะ
นี่ไก่ต่อเนื่องเลย อัน เราถึง อีโปมก็เฮ็ดปวก อันใดราคาดี <laughs> กะ อีโปมก็ราคาดี ช่วงนี้ เห็นอันใดเอาอันนั้นค่ะพี่น้อง สิพ่อได้ ค่าผงชูรส ให้อายขี้โพนสวด
จากผมอยากเศร้ากินแล้วล่ะ
เขากินหยัง
เศร้ากินผงชูรส
เจ้าก็ไม่ได้ย่างกินได้ล่ะเจ้าก็เศร้ากิน
เลิกกิน
โอ้ย มันแมนอยู่ติ เขาเฮ็ดจังไดเขาสิได้ขายเอาเขาเจ้าเศร้ากิน
ว้าย บ่ได้ขายดีกับปุ่นนะน้ำทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเสียมเป็นหยัง โตเลย ไม่เห็นเลยเพียง เออ โอ้ยยุ่งครบดาก หอยอยู่เอวก็มาคบไตดาก ยากันยุ่ง
อืมหลายครับ
ตอนนี้ได้แล้วสามสิบบาท <laughs> เนี่ยเจ้าก็ซอยกันขุดล่ะ พอขุดฝ่าได้ พอไป จิ้มเห็ดปวก
ร้อยโตก็สิอยู่ประมาณ ประมาณชั่วโมงกว่าครับชั่วโมงครึ่งตีกลมๆเกือบสองชั่วโมงร้อยโต
เออโอ้สับดาก
ตีเฉลี่ยโตละ นาทีกว่า ถึงสองนาที
มันต้นนี้จงโจขุด แล้วเดียวหอดล่ะ ลงบ่ลึก อืม
ทางหัวตื่นครับ
ไปหาใหม่ บ่เห็นหุงดอก อีพ่อ โอ้ อูนั่นมูลบ่หรือจะใด
เรียบร้อยแล้ว ฌาปนกิจได้เลยรุ่นนี้
สรุปยอดมาหอดเฮือน มาสรุปยอดต้นหอดเฮือนเด้อค่ะพี่น้องอีหยังแนวใดแน่ๆ สิ่งนี้ก็บ่ได้ทายเสียมาไว้ถ้าแจว นี่ บ่ได้ทายให้เบิ่ง เห็นหยังก็เอาอันนั้นแหละ แล้วก็ นี่ เห็นมันหล่น อยู่น้ำปลาก็มีเด้ ฟักฟักข้าวบ่ แก่เมื่อย ผลหมากหลากใหม่ เดี๋ยว อ๋อนี่ เห็ดปวกจิกเพิ่นกะประมาณจักดอกสิบดอกบ่ เห็ดปวกแดง โอ้ขี้ขานอันนี้ดิขานเลี่ยง งามอยู่ ก็สิก็สิมา บายเด้อค่ะพี่น้อง กะมาแต่ขุดอีโปมอยู่ ขุดอีโปมให้ได้พ่อ ออเดอร์เพิ่น บ่แม่นว่าพ่อออเดอร์เพิ่นดอกเพิ่นอยากจั่งซี้นะ ก็อยากให้เพิ่น ได้กิน เฮาก็ เฮ็ดตามเป้าหมายเฮานำแหละพู้นแล้ว นี่ นี่เทเลย จะค่อยไป ต้มน้ำร้อน ลวก นี่สิ่งนี้ก็บ่าววิทย์ก็บ่ได้ถ่าย ไปเก็บคนเดียว เห็ดไข่ พอได้ป่น แล้วก็อีกกระตาหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ ลมถูบ่ พัดลมถูบ่ ฮ้อนเอาโพดมาฮ้อนฮ้อนละฮ้อนอยู่น้ำปลาบ่เป็นหยังเลยนี่โพด ย่างหลายๆ ก็ได้แกง ถือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้อง ไปแล้ว นั่นล่ะอีโปมลืมอ่างอีโปม เอามาเสียน้ำแล้วนี่ เป็นหงบ่น้อเนี่ยเนาะ เดี๋ยวสิล้างแวะ ให้เพิ่นนี่ ได้หลายเติบอยู่ค่ะนี่แหละก็สิ มาหอดเฮือน ฮอดบ่ายจั่งซี้นะ ไปแต่บ่ทันแจ้ง มาฮอดเรือนก็บ่าย ก็นั่งพักนำพักเที่ยงพักหยัง นั่งเล่นอยู่ในโคกในป่าเนาะ แล้วก็กลจิโปมพุ่น ได้อย่างหลายเติบอยู่ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ก็แวะไปนำแน่ล่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ไปหลายเติบอยู่
สวัสดีครับ
ไปใส่อ้ายสิไปหารอเห็ดปวกแถวบ้านบ่
อืม บอกแล้วผู้ใดรอดูผู้นั้นรอได้
อืม ได้หลายเติบ